สวัสดีครับโซโล่หน้าตู้เย็นนะครับวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำการปรับ sound นะครับในเพลงเติมน้ำมันนะครับงานเพลงจากวงไมโครนะครับให้มี character นะครับคล้ายกับในเพลงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ Pick Up Humbucking นะครับต่อตรงเข้า interface โดยใช้สายแจ็คเส้นเดียวนะครับพอเสียบเข้า interface เสร็จแล้วนะครับให้เปิดเป็น Line Instrument นะครับเพื่อให้ Preamp ของ interface ทำงานนะครับเราต้องขยายสัญญาณนิดนึงนะครับเพื่อให้กีตาร์มีเนื้อเสียงนะครับ เปิด gain ไว้ที่ สิบโมงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกเสียงแล้วนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้บันทึกเสียงก็คือโปรแกรม Cubase นะครับ ทีนี้หน้าตู้จำลองก็จะเป็นปลั๊กอินที่มาเสริมในโปรแกรมนะครับผมใช้ AmpliTube สี่ นะครับเป็นหัวแอมจำลองนะครับ แล้วก็มี ซี แอล เอ ทู เอ นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์จาก Wave นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ Reverb เป็น Reverb ที่ติดมากับ Cubase นะครับ ในเพลงนี้ character ก็คือเป็น Marshall ยุคเก่าๆนะครับมี sound เป็น sound Guitar Hero นะครับแล้วก็มีเสียงแตกที่มีความสากมีความก้าวร้าวนะครับแต่ว่าเท่นะครับอ่าผมเลยคาดเดานะครับโดยการปรับ sound ดังนี้นะครับให้พวกเราเลือกไปที่ AmpliTube สี่ พอกดมาปุ๊บนะครับให้เลือกแอมนะครับโมเดลแอมก็จะเป็น Red Pig นะครับตัวนี้คาดว่าน่าจะจำลองมาจาก Marshall Super Lead นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Marshall ตระกูล Plexi ครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ในนี้นะฮะ AmpliTube สี่ British Collection Red Pig นะครับแล้วก็ Crunch นะครับ ให้เพื่อนเลือกแล้วก็ค้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหัวแอมอย่างเดียวมันยังแตกแบบแตกแบบหัวแอมนะครับมันยังไม่มีความอิ่มไม่มี character เหมือนในเพลงทีนะครับหางเสียงมันยังสั้นอยู่นะครับทีนี้เราก็ต้องหาก้อนเสียงแตกนะครับมา boost นะครับโดยในเพลงเนี้ยผมเลือกเสียงแตกเป็นชนิดเรียกว่าเสียง fuzz นะครับมันจะมีความสากมีความก้าวร้าวมีความเท่นะครับอ่ามันจะมีความอิ่มอยู่นะครับ โดยตำแหน่งของก้อน fuzz ตัวนี้นะครับอยู่ใน Amplitude แล้วก็ Fuzz แล้วก็ Class Fuzz นะครับอ่า ในเรื่องของ อี คิว Volume กับ Drive นะครับผมไม่ได้ปรับอะไรเลยพอเลือกก็เลือกค้างไว้เลยนะครับแล้วเราก็มาที่หัวแอม หัวแอมนะครับในตำแหน่งของ อี คิว ก็ปรับตามนี้นะครับ อี คิว ให้เพื่อนๆดูกีตาร์ของเพื่อนๆนะครับบางคนใช้กีตาร์เสียงหนาบางคนกีตาร์เสียงบาง รวมถึง ลักษณะการเล่นของเพื่อนๆด้วยนะครับ บางคนเล่นแบบจิกๆนะครับ sound มันก็จะแหลมๆนะครับ บางคนเล่นออกทุ้มๆหน่อย บางคนเล่นเบานะครับ ให้เพื่อนดูความเหมาะสมของเพื่อนๆเองนะครับ ส่วน อี คิว ของผมนะครับก็คือ Presence อยู่ที่ ห้า นะครับ เบส สาม เสียงกลาง หก เสียงแหลม ห้า นะครับ ส่วน Volume เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อันใช่ไหม Volume หนึ่ง Volume สอง อันนี้จะเป็นลักษณะที่เขาจำลองตู้ Marshall Super Lead มานะครับ มันเหมือนลักษณะเหมือนมีสอง Channel แล้วครับ Channel สอง อันนี้ก็จะแยกอิสระนะครับ ในนี้ในวันนี้ผมใช้ Channel เดียวก็คือ Volume หนึ่ง นะครับ มันจะเป็น Channel ที่ให้เสียงแหลมนะครับ โดยเปิด Volume ไว้ที่ เจ็ด นะครับ Marshall Super Lead เนี่ยมันสามารถที่จะผสมสอง Channel ได้นะครับ โดยการปรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะเอาสายมาเชื่อมกันนะครับ จาก หนึ่ง ไป สอง สอง ไป หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ หนึ่ง อย่างเดียว สอง อย่างเดียวก็ได้นะครับอ่าแต่วันนี้ผมใช้ Channel หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ต่อมา Insert วันนี้ไม่ได้ Insert อะไรไว้หลังหัวแอมนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ cab นะครับ cab ก็ใช้ cab เดิมนะครับ Red Pick ดอกลำโพงก็เป็นดอกเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง Miking นะครับ ผมเลือกใช้เป็น Dynamic ห้าเจ็ด นะครับ สองตัวผสมเสียงกันนะครับ โดยไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับ จอไว้ที่ center เลย แล้วก็เลื่อนไมค์ไปชิดหน้าดอกลำโพงเลยนะครับ ส่วนไมค์ตัวที่สองนะครับ ให้เยื้องมาทางซ้ายนะครับ ให้เพื่อนดูตามวิดีโอนี้เลยนะ ระยะของไมค์ก็จะถอยออกมาประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Room Room นี้ผมไม่ได้เอามาผสมกับ reverb ข้างนอกนะครับ ผมเลือกที่จะปิดไว้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้ตามความชอบนะครับ เลือกเพื่อสบายตาอันนี้ได้นะครับ ต่อมา อี คิว นะครับ ผมใช้ไมค์สองไมค์นะครับ โดยไม่ได้ไปปรับเลเวลดังเบาเลยนะครับ ส่วนไมค์ room ผมปิดไว้ ดี ไอ ผมปิดไว้นะครับจบนะครับ เรื่องของ cab อย่างต่อมาก็คือ Rack นะครับ Rack ก็มี digital chorus นะครับ เพราะว่าในเพลงเนี้ยผมได้ยินเสียงคอรัสผสมอยู่ด้วยนะครับ ตำแหน่งของ digital chorus ก็จะอยู่ใน Amplitude แล้วก็ Modulation นะครับ แล้วก็ Digital Chorus นะครับ โดยปรับดังนี้นะครับ Waveform อยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือซ้ายสุดนะครับ ส่วนความเร็วเนี่ยผม sync ไว้กับ beat นะครับ เพลงนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตามนี้นะอ่า โดย sync เป็นโน้ตตัวกลมนะครับก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน depth อยู่ที่ สามสิบ ระบบเสียงให้เพื่อนๆเลือกเป็น mono นะครับอ่าแล้วก็ Mix อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Level เท่าเดิมนะครับก็คือ ศูนย์ ดี บี นะครับ ต่อมาเป็นกราฟิก อี คิว นะครับ ในเพลงเนี่ยกีตาร์นะครับ ถ้าเราไม่ cut ย่าน low ลงเนี่ยมันจะไปทับกับเบสนะครับในเพลงนะครับ ถ้าเราเล่นเฉยๆเล่นแต่กีตาร์เฉยๆนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราเล่นกับเพลงเนี่ยมันจะไปทับมันจะใหญ่เกินเบสนะครับ เราก็เลยต้อง cut ย่านนะครับ ผมเลือกที่จะ cut ลงมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับ cut ลงมานะครับให้เพื่อนๆ cut ตามนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ cut อะไรนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ส่วนสุดท้ายก็คือ Tape Echo นะครับ ก็จะใส่ delay ที่เป็นเทปไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูยานๆเก่าๆนิดนึง Tape Echo ก็จะอยู่ใน Fender Tape Echo เสร็จแล้วก็การปรับก็ sync ไว้กับ beat เหมือนเดิมนะครับ โดยปรับ time เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็คือโน้ตตัวดำนะครับ Level อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ Feedback สาม ที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ตามค่าเดิมทุกอย่างนะครับ จบในเรื่องของหน้าตู้จำลองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Compressor นะครับทำไมต้อง Compress เพราะว่าในเพลงเนี้ยที่ผมเล่น cover ไปนะครับ มันมีเทคนิค legato นะครับ รวมสุดท้ายก็คือการ tapping นะครับ ในการเล่น direct เข้า interface นะครับ เสียง tapping หรือว่า legato เนี่ยมันจะเบากว่าการดีดแบบปกตินะครับ ผมจึงเลือกที่จะ compress ให้เสียงมันมีระดับใกล้เคียงกันนะครับ โดยปรับ gain ไว้ที่ สี่สิบ นะครับ Peak Reduction อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ตามนี้นะครับ plugin เป็น แอล เอ ทู เอ นะครับ จาก Waves นะครับ สุดท้ายก็คือ เป็น Reverb นะครับ ที่ติดมากับ Cubase นะครับ ผมเลือกที่จะใช้เป็น Vintage Plate Reverb นะครับ เพราะจะมี character ที่ Vintage เก่าๆนะครับ แล้วก็มีความฟุ้งๆด้วยนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่สุดท้ายเลยนะครับ Vintage Plate Reverb นะครับ โดยปรับ Mix ไว้ที่ สิบ นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับ sound ในเพลงเติมน้ำมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆปรับตามเนี้ยมี character ที่ใกล้เคียงแล้ว ที่เหลือก็เพื่อนๆก็ไปปรับ อี คิว ตามความเหมาะสมนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้ยินนะครับอ่าผมปู character ไว้ให้แล้วนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ